สวัสดี ประเทศไทย TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ฝรั่งทึ่ง คนไทยประดับธงชาติทั่วบ้านทั่วเมือง คลิปนี้อาจารย์จะพาทุกคนไปชมไปฟังหนุ่มจากอังกฤษออกมาเผยอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขารักเมืองไทยมากๆ จนมีสโลแกนติดปากของตัวเองว่าทีมไทยแลนด์กันนะคะ โดยคลิปต้นเรื่องนั้นเป็นของหนุ่มจาก ยู เค ที่ชื่อว่าลุค พ่อหนุ่มคนนี้อยู่เมืองไทยจนติดใจและได้ชื่อไทยซึ่งคนไทยเป็นคนตั้งให้ว่าอรุณ คุณอรุณอยู่เมืองไทยมาได้ปีกว่าๆแล้ว และก็มักจะนำเสนอแต่เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเมืองไทยออกไปสู่สายตาของชาวโลก อย่างเช่นคลิปนี้ คุณอรุณก็ได้นำเอาเรื่องที่คนไทยชอบเอาธงชาติและธงตราสัญลักษณ์ต่างๆ ไปประดับไว้ตามบ้านหรือสถานที่ต่างๆขึ้นมาพูด ซึ่งเรื่องนี้เราคนไทยเห็นกันจนเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แต่ทำไมชาวต่างชาติอย่างคุณอรุณกลับมองว่าเป็นเรื่องแปลกจนต้องหยิบยกขึ้นมาทำเป็นคลิปแบบนี้ คุณอรุณได้บรรยายเอาไว้ในคลิปของเขาว่า นี่คือเหตุผลที่ทำให้ประเทศไทยดีกว่าสหราชอาณาจักรมากกว่า สิบ เท่า คนในสหราชอาณาจักรจะไม่ทำแบบนี้ จากนั้นคุณอรุณก็แพนกล้องให้ทุกคนได้เห็นธงชาติไทยที่ติดอยู่ตามหน้าบ้านในบริเวณที่เขาเดินผ่าน ซึ่งคาดว่าสถานที่ในภาพน่าจะเป็นที่จังหวัดกาญจนบุรี และในช่วงที่เขาไปถ่ายคลิปมานั้น ก็ไม่น่าจะมีวันสำคัญอะไรนะคะ แล้วคุณอรุณก็พูดต่อไปว่า คนในสหราชอาณาจักรไม่ได้รู้สึกภูมิใจในประเทศของตัวเอง แต่กลับกันในประเทศไทย คนไทยภาคภูมิใจในประเทศของตัวเองมากๆ คนไทยโบกธงชาติของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ และมันก็น่าทึ่งมากที่ทุกคนสามารถเห็นธงชาติถูกติดประดับเอาไว้ในทุกๆที่แบบนี้ คุณอรุณยังบอกด้วยว่า เมื่อประชาชนภูมิใจในชาติของตัวเอง มันจะทำให้บรรยากาศของการใช้ชีวิตดีขึ้น สิบ เท่าเลย ทุกคนรู้สึกปลอดภัย และบรรยากาศโดยรวมก็ดีมากๆ และนับตั้งแต่วันแรกที่เขามาถึงประเทศไทย ตัวเขาเองก็รับรู้ได้ถึงความสงบสุขของการใช้ชีวิตในประเทศไทยแล้ว ซึ่งเหตุผลหลักๆก็คือ คนไทยภูมิใจในประเทศไทยของตัวเอง คนในประเทศฝั่งตะวันตกมักจะพูดกันว่า ประเทศไทยสกปรกและยากจน แต่เอาเข้าจริงแล้ว คนไทยดูแลประเทศของตัวเองดีมาก คนไทยภูมิใจในประเทศของตัวเองมาก แค่มองไปรอบๆตัวก็เห็นได้ชัดเจนแล้วว่า บ้านเมืองดูสะอาดสะอ้านและสวยงามมากมายขนาดไหน และที่แน่นอนก็คือ เขารักประเทศไทย จะว่ากันไปแล้ว ถ้าคุณอรุณได้มาที่ประเทศไทยเมื่อช่วง ยี่สิบ ปีก่อน เขาจะต้องร้องว้าวตาค้างมากกว่านี้แน่ๆ เพราะในยุคนั้น การประดับธงชาติตามบ้านเรือนหรือสถานที่ต่างๆ จะมีให้เห็นเยอะกว่านี้มากๆ โดยเฉพาะช่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษา และวันสำคัญต่างๆ จะมีให้เห็นมากเป็นพิเศษ คุณอรุณได้เผยแพร่คลิปนี้เอาไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา และจนถึงตอนแทททำคลิปนี้ ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า เจ็ดแสน วิว และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ ไอได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย และก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ปอลอคลิปของคุณอรุณมีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นคอมเมนต์จากเราคนไทยด้วยกันนะคะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ฉันรักประเทศไทย ฉันไปเที่ยวที่ประเทศไทยมาหลายครั้งแล้ว และฉันก็กำลังจะไปเที่ยวที่ประเทศไทยอีกครั้งในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนนี้ผมเองก็อาศัยอยู่ในเมืองไทยเหมือนกัน และมันก็ใช่ที่ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในยุโรปตอนนี้ มันบ้า มันผิดเพี้ยนไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนที่ฉันไปเที่ยวเมืองไทย ฉันหลงรักคนไทยและเมืองไทยมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันก็รักเมืองไทยที่สุดเลยค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่เมืองไทย และยอมรับจากใจเลยว่า คนที่นี่น่ารักที่สุดแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันก็อยากไปเที่ยวที่เมืองไทยเหมือนกัน แต่ขอเวลาหาทุนสำหรับการเดินทางก่อนนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนอังกฤษไม่ภูมิใจในประเทศของตัวเองจริงๆหรอ และสำหรับความคิดเห็นนี้คุณอรุณก็ได้มาตอบกลับเอาไว้ด้วยว่า ก็ไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมดครับ แต่ว่ากำลังลดลง ความคิดเห็นต่อมานะคะ เพราะว่าในสหราชอาณาจักร คนส่วนใหญ่ไม่ใช่คนอังกฤษ ความคิดเห็นต่อมานะคะ อีกเรื่องก็คือ รูปที่มีทุกบ้านครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณทีมไทยแลนด์ที่นำเสนอประเทศไทยให้กับต่างชาติได้รับรู้ รักทีมไทยแลนด์ค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณรู้ไหมว่า คุณทำให้ฉันตาสว่างขึ้นอีกขั้นหนึ่งเลยนะ ก่อนหน้านี้ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่พอคุณพูดแบบนี้ ฉันก็อดภูมิใจในความเป็นไทยของฉันไม่ได้เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เห็นคลิปของคุณแล้ว ยิ่งทำให้รู้สึกรักประเทศมากขึ้นกว่าเดิม ทั้งๆที่ก็รักประเทศมากอยู่แล้ว ขอบคุณนะคะที่ทำคลิปดีๆแบบนี้มาตลอด ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราคนไทยภูมิใจในความเป็นไทย เรารักพระเจ้าอยู่หัว ความคิดเห็นต่อมานะคะ บ้านผมยังไม่ได้ติด เห็นคลิปนี้ไปซื้อมาติดเลย ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ขอบคุณครับที่ทำให้คนไทยบางคนรู้ว่า เมืองไทยดีแค่ไหน ถึงไม่ดีที่สุด แต่ก็ดีที่สุดสำหรับคนรักชาติ รักแผ่นดินไทย ต่างชาติยังชื่นชม แต่คนไทยบางคนยังคิดลบตลอด รักเธอนะ เมืองไทย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ